ครับ ของหายนะครับก็ขอขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ที่นำโทรศัพท์มาส่งนะครับ iPhone นะครับ iPhone เครื่องนี้นะครับโทรศัพท์ใครหายให้มารับที่เวทีด้วยนะครับ ต้องเป็นตัวจริงเสียงจริงนะครับ หายจริงด้วยนะครับ นะครับก็มารับโทรศัพท์ได้นะครับ iPhone นะครับ เอิ้นหัวหน้าให้หยังลูกน้อง หมู่ 9ตำบลด่านบ้านดงแดงนะครับมาที่หลังเวทีด่วนนะครับ หมู่ 9บ้านดงแดงนะครับ ตำบลด่าน มาที่หลังเวทีด้วยนะครับ นี่นะครับกรณีปัญหานะครับข้อที่ 7กรณีการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากโครงการเขื่อนหัวนานะครับพี่น้องเขื่อนหัวนาด้วยนะครับ ครับดังนั้นให้พี่น้องนะครับให้พี่น้องได้